ตอนนี้เราปล่อยพระเหมาแบบมีระบบผ่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้เพราะเราเข้าใจเศรษฐกิจดีแล้วก็ปล่อยให้ผ่อนไปขายก่อนนะครับ สามบาทพี่
ห้าแล้วครับพี่ห้าบาท
ตังมาตังมาพี่ สองพันพี่ ต่อเอา
พันหนึ่งกัน
พันห้า
พันเดียวเสีย
ตังมา ต่อแปดบาท
ร้อนอยู่ หกเลยปะหกบาท หกบาท
ตังมาพี่ต่อดี ขาดทุนไปเท่าไหร่วะเนี่ยขาดขายยังไม่ถึงหมื่นเลยเออขาดทุนหกหมื่นเอา สองบาทครับ ตังมา จุงเอาตังมา ขายแล้วครับ ใครที่บอกว่าซื้อมากำไรแน่ๆนี่เนี่ยขาดทุนเก้าหมื่นเนี่ยตรงนี้เลย สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหินนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับวันนี้ก็เอามาแบ่งปันพระเครื่องนะครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนนะครับที่วัดกระทิงลายนะครับวันนี้เป็นวันหยุดเนาะก็คนก็กลับบ้านกันเยอะนะครับผมก็เพิ่งมาถึงตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับก็เอาของลงมานะครับนี่บรรยากาศ พระเครื่องวัดกระทิงลายนะครับ คือคืนครับแป๊บเดียวครับคนเต็มแล้วนะครับ ไม่มีใครที่ตายเพียงพอ ทุกๆหนึ่งอาทิตย์ผมก็จะเอาพระเอามาปล่อยที่วัดกระทิงลายเฉพาะวันศุกร์วันนี้วันเดียวนะครับซื้อพระหกวันขายพระวันเดียวพี่เคไปดีครับพี่ ทำไมพี่แลแบบว่าซึมๆมันเมื่อคืนเมาใช่ไหม <laughs> นี่ครับแผงยาวนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าระหว่างขายกับหายอะไรพระจะหมดก่อนกันนะครับ ไม่ขายก็หายใช่ไหมครับพี่ อันนี้เหรอพี่ เอา ห้าบาทพี่
มีรูไว้เข้าไหม องเดียว
องค์เดียวเท่าไหร่ สามบาทได้ไหมพี่
ไปครึ่งได้ไหม
สองบาทแล้วกัน ตังมา
บอกเลยซื้อองค์เดียวแพง เราต้องซื้อองค์เดียวไอ้สัตว์เจอองค์เดียวว่ะ มึงยังไม่หาเลยบอกเฮ้ยเอาแล้ววะดูเลยแก
สองบาทก็พอน้องพี่
ดูเลยแก
เท่าไหร่นะ
ออกต่อสองบาทก็พอแล้ว
ไม่ได้พี่
กี่ตัวพี่
ไม่ได้ไม่ได้
นับนับไป
นับเลยพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้แหละ ได้แหละ
ได้สี่ร้อยครับ
นับคู่ไหมนับคู่ไหม
สักสี่อาทิตย์ไม่ได้เหรอ เท่าไหร่อ่ะโอ๊ต
เอ่อทุนแสนเจ็ดห้าครับเอาสองแสนบาทถ้วน อย่างนี้เท่าไหร่อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เอา ขอดูนิดนึงนะพี่นะ เอาสิบสองพี่ อ่าอ่ะ อันนี้เหรอ เอาพันห้าแล้วกันพี่ วันนี้คนจะน้อยนิดนึงนะครับ ไม่รู้เราจะขายพระหมดไหมวันนี้
หมดหมดเดี๋ยวเจอหนึ่งก็หมด
ตอนนี้เราเราปล่อยพระเหมาแบบมีระบบผ่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้เพราะเราเข้าใจเศรษฐกิจดีแล้วก็ปล่อยให้ผ่อนไปขายก่อนนะครับ เฉพาะคนสนิทนะบอกก่อน เอาสามบาทพี่ ตังมา
เท่าไหร่ ไปหากินน้ำก่อน
เอาพันสองพี่ เอาร้อยหนึ่ง สององค์ร้อยหนึ่งพี่ ตกใจถูกไปหรือแพงไป
สี่ให้ผม
ห้าบาทเลยพี่ผมซื้อมาผมซื้อมาเป็นชิ้นนะดิใช่
ไปขายได้ประมาณหกเจ็ดร้อย
ได้ครับ กสิกร
ออกทีวีนะครับออกทีวี
ตังมาเจอยังอ่ะ ฮะเจอยัง
พี่เอสวัสดีครับ
อ๋อไม่บอกผมเลยที่แรกผมจะได้ ไม่ไม่เป็นไรอยู่ในตาราง
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ หนึ่งสองศูนย์ สี่ห้าแปดห้า จาสุมินชวีจันทร์เจี๊ยบดีครับ
แล้วของซีนอยน้อยเหรอ
แค่นี้เหรอพี่ เอาสามบาท ตังมา
แต่หลวงพ่อจวนมามาเยอะมี
โอ้โหจำไม่ได้เลย ไม่รู้อยู่ในนี้
หลวงพ่อแดงมาขายไปแล้ว
อยู่ในนี้แล้วมั้งครับเท่าไหร่นะ
ไม่ดี เหรียญไม่ดี
ไม่ดีครับ ได้ห้าบาทพี่ไม่ได้ไม่เป็นไรผมซื้อมาเป็นชิ้น ขอบคุณครับ
กินน้ำกันไหม
อ่ะขอบคุณครับพี่ อืมอะไรพี่ มาเลือกเลือกประมาณคนละหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะหยิบพระมาคนละถาดนะมาคิดตังค์ สักสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เขตอะไรซึมๆนะวันนี้
เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบดูอ่ะ
สมเด็จเอาไปสองบาท
ไปไม่ได้อะ
สองร้อยเลยพี่มีกรอบมีมุดเปิดถูกแล้ว สามบาทพี่
ห้าแล้วกันพี่ห้าบาท
ตังมาตังมาพี่
ผมโอนนะพี่
จัดเลยครับ
กสิกรไปที่
จาสุมิน ไม่เอาที่สแกนมาวันนี้ขอบคุณครับ
มันโอนไม่ได้
หลวงพ่ออะไร
ไม่รู้เลย
เนื้อเงินใช่ไหม
เนื้ออะไร
เนื้อเงินครับ อันนี้อันนี้อันนี้เอา อันนี้หลวงพ่อทองอันนี้เอาพันห้า เสมาเนื้อลงยาหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ พระบูชาพระบูชาเอา โลหะป่ะพี่โลหะเจ็ดร้อยเออ โลหะใช่ไหมทองเหลืองใช่ไหมเจ็ดร้อย เอา พันหนึ่งพี่
ชอบหน้าตาพี่ว่าลูกรักลูกรักก็นี่ไงสิบองค์เนี่ย
เออ มีตั้งหลายองค์
ขายเป็นองค์พี่อ่ะเนี่ยทองใครเนี่ย
เอาพันหนึ่งเอาใครเอามั่งเนื้อเงินลงยา
ไม่ใช่แล้วครึ่งองค์อยู่ไหน
มันยักษ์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 
ก็ครึ่งองค์พี่เป็นคนหยิบ
เอ่อ สองพันพี่ ต่อเอา
พันหนึ่งอัน
พันห้า
พันเดียวเสีย
ตังมา เอา พันสองได้ไหมพี่ ขายถูกๆมีแผงผมแผงเดียวนี่แหละขายราคาเนี้ย พี่ตังมา แปดร้อยตังมา
พอ ราคาเดียวกันเลยเละเลยผมคิดในใจ
แปดร้อยตังมา เอาแปดบาท
ร้อนอยู่ หกเลยป่ะหกบาท
หกบาท
ตังมาพี่ต่อดี อ่ะ ขาดทุนไปเท่าไหร่วะเนี่ยขาดขายยังไม่ถึงหมื่นเลยเออขาดทุนหกหมื่นเอา เอาเอาสิบเอ็ด
ค่าเยอะนี้ต้องแสนอยู่แล้ว
เออขาดทุนหกหมื่นอะบอกตรงๆเอา ทุนอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยแสนเจ็ดห้า ขาดทุนหกหมื่นอะ จากใจไอเรือง
เรืองก็มา
ไหนดูกล่องนี้มันมีอะไรมั้ง
เอาพันหนึ่งพี่ ไม่ได้ห้าร้อยถูกไป ได้แปดบาท
เจ็ดบาท
ตังมา
น้องผมต้องจัดการบ้าง
เอาเก้าหมื่นนะ
โอ๊ตอันนี้เป็นหกได้ป่ะครับ
ได้พี่ สองร้อย สองบาทครับ ตังมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไอ้จามจุมจามลูมิเนียนะ
จ้า เก้าสิบพี่หนึ่งอย่าไปเครียดดิ อย่าไปสนใจอย่าไปซูงอย่าไปเอาแปดสิบห้าอ่ะผมขายได้ห้าพันนะจบ แปดสิบห้าจบเอาไปเลยแปดสิบห้า
ดูดิคนดูไปหมดแล้วนะ จบหมดแล้วหมดไปแล้ว
โหเฮียซื้อมาตั้งเท่าไหร่วะเนี่ย จุงเอาตังค์มา ขายแล้วครับ
ไปแล้วนะครับ
จบแล้วนะครับวันนี้ก็ อันนี้คิดตังค์พี่หนึ่งเลยฮะ
ไปแล้วนะ
ครับผมครับ จบแล้วครับวันนี้ มันจบแล้วครับนาย ทุนแสนเจ็ดห้านะครับขายเหมาแปดหมื่นเป็นไง
เฮ้ยผมแยกไว้นะ
อ๋อ
แยกไว้เอาไปอยู่แผงนู้น
ไปฝั่งนี้พี่ อ่านี่นะครับใครที่บอกว่าซื้อมากำไรแน่ๆนี่เนี่ยขาดทุนเก้าหมื่นเนี่ยตรงนี้เลย เก้าหมื่นห้าเลยขายได้ประมาณห้าพันขาดทุนประมาณเก้าหมื่นนะครับ ซื้อมาทั้งหมดทุนต้นทุนเหลือแสนเจ็ดห้านะผมซื้อทั้งอาทิตย์นะขาดทุนไปเก้าหมื่นนะครับเนี่ยใครที่บอกว่าซื้อแล้วได้กำไรเนี่ยเวลาผมขาดทุนเนี่ยเห็นไหมผมก็ขาดจริงๆนะครับผมก็ขายขาดเลยเพราะบางทีบางทีช่วยช่วยซื้อช่วยอะไรมาอย่างเงี้ยบางทีมันก็เยอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อาทิตย์นี้นะครับทั้งอาทิตย์ขาดทุนไป เก้าหมื่น บาทนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ขายเสร็จแล้วนะครับใครมีพระอยากจะปล่อยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับช่องทางการติดต่อก็ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ โอ ที สาม แปด หก ห้า เพจพระบ้านทั่วไทยนะครับผมร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับตั้งอยู่หมู่บ้านอิตตินีพาร์คห้าเส้นสามสามสองแยก เจ นะครับผมจะปล่อยคลิปอ่าสามช่องทางครับเพจพระบ้านทั่วไทย TikTok พระบ้านทั่วไทย fc YouTube โอสถิต fc นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ